ได้แพะแกะมาใหม่ให้ระวังท้องอืด ทำไมผมพูดอย่างนั้นนะ แพะแกะมาใหม่นะ เราไม่รู้ว่าแต่ละแต่ละที่เขาเลี้ยงกันแบบไหนเราเลี้ยงอีกอย่างเขาเลี้ยงอีกอย่าง บางฟาร์มให้อาหารเม็ดบ้างผสม หญ้าที่เกี่ยวบ้างบางคนปล่อยให้กินบ้าง ใบไม้ให้กินบ้างกระถินให้กินบ้าง แต่พอเรามา ที่ฟาร์มเรา สองสามวันท้องอืด สูญเสียไปตัวสองตัว เพราะเราท้องอืดมันเร็วมากนะมันเร็วมากแป๊บเดียวนะชั่วโมงเดียวครึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงเรียบร้อย นะครับ เราต้อง ระวัง จะแก้ยังไงอะ เรารู้สาเหตุละวิธีแก้ไม่ยากครับ มาแล้วก็ ค่อยๆปล่อยให้มันกินนะใบไม้ก็ค่อยปรับให้มันกิน อย่าให้มันกินแบบโอ้โหอย่างกับกลัวจะไม่อิ่ม มันจะกินเต็มที่เลยนะครับ บางฟาร์มที่เขาขังไว้ พอเรามาปล่อย มันจะกินมหาศาลนะกินไม่รู้อิ่มเลยนะครับจนมันอืด โดยเฉพาะหน้าฝนนี่หญ้าเขียวๆหญ้าอ่อนๆเยอะๆนี่ ให้ระมัดระวังนะ เพราะว่า แกะแพะ ที่ได้มายังไม่ปรับตัวรอให้ปรับตัวสักเดือนสองเดือนนะครับ เราค่อยเต็มที่เลย ก็โอกาสที่มันจะอืดก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อย